สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเป่าลมแล้วก็เครื่องดูดลมก็คือเป่าใบไม้เป่าขยะเป่าฝุ่นดูดฝุ่นนะครับเหมาะกับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหรือจะเป็นเกษตรกรก็ได้เหตุผลเพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเป็นแบรนด์สินค้าของ Greenworks ซึ่ง Greenworks จะเป็นแบรนด์สินค้าของประเทศอเมริกาเครื่องตัวนี้ถ้าอย่างผมอย่างเงี้ยผมมีบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเวลาเลี้ยงแมวด้วยพอเราเลี้ยงแมวปุ๊บเนี่ยขนแมวมันก็อยู่ตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราเอาเครื่องที่มันเป็นเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะทำให้เหม็นน้ำมันเราก็จะไม่ค่อยชอบอย่างบางทีเราเป่าใบไม้อย่างเงี้ยเครื่องยนต์มันก็จะมีเสียงดังตัวนี้เป็นแบรนด์ Greenworks เป็นเครื่องดูดฝุ่นได้เป่าลมได้มันก็เหมาะอย่างเช่นเราซื้อมาหนึ่งงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้ได้งานอย่างเดียวล้างรถเสร็จไปดูดฝุ่นในรถก็ได้ดูดฝุ่นในบ้านก็ได้หรือถ้าเรามีอาชีพทางการเกษตรบางทีเราก็จะเอาไปเป่าลมนะยกตัวอย่างว่าทำไร่ผักชีหน้าฝนอย่างเงี้ยท่านลูกค้าพอเวลาถอนมามันก็จะเปียกถ้าเราปล่อยให้มันเปียกเงี้ยเวลาเราส่งตลาดมันก็จะเกิดเน่าได้เครื่องพวกนี้ก็จะเป่าลมได้ work สิ่งที่ให้มานะครับใบรับประกันจะมาให้มา3ใบอันนี้เป็นถุงสำหรับใส่ขยะตอนเราดูดที่ชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตลิเธียม 40 โวลต์ 4 แอมป์เป็นท่อที่ให้มานะครับเราก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับว่าเราจะดูดพื้นที่แคบหรือดูดพื้นที่กว้างตัวก็จะมีแค่นี้น้ำหนักจะไม่หนักมากนะครับน้ำหนักจะเบาแล้วก็ให้คู่มือมาวิธีการประกอบก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวนี้มันสามารถเร่งแรงลมได้เราก็เอาแบตเตอรี่ออกมาอันนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จละครับเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูผมมองว่าเครื่องเป่าลมตัวนี้มันเป็นอะไรที่คุ้มแล้วก็คุณภาพของมันดีแบรนด์ Greenworks ก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับท่านที่มีเครื่องตัดหญ้าอยู่แล้วหรือมีเครื่องเลื่อยอยู่แล้วท่านก็ไม่ต้องสั่งซื้อที่ชาร์จไม่ต้องสั่งซื้อตัวแบตเตอรี่ได้ท่านก็จะเอาเฉพาะตัวเป่าตัวดูดตัวนี้ได้การตรวจสอบนะครับของแท้ก็จะมี serial number ติดข้างกล่องแล้วก็ข้างตัวเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูการใช้งานเป่าลมให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เดี๋ยวผมจะมาเป่าขยะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันลมมันจะแรงข้างบ้านนะครับขยะก็จะปลิวจากไหนจากไหนมาเยอะนะครับ ถือว่าแรงลมดีครับ แรงลมดี อ้าวเบาได้นะครับที่มือนี้เราก็จะเบาได้ แล้วเราก็เร่งได้ แรงลมดีท่านผู้ชมอันนี้คือการเป่าแรงลมมันจะอยู่ที่280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดู วิธีการประกอบตัวดูดกันนะครับเวลาเราจะถอดนะครับท่านผู้ชมเรามาบีบตัวนี้แล้วเราก็ดึงออกแล้วเราก็มาพลิกด้านล่างตัว2ท่อนนี้เราก็ใส่ประกอบเข้ามาแล้วเราก็มาเปิดล็อกตรงนี้เปิดล็อกปั๊บแล้วก็ง้างออกมาหน่อย นี่นะครับเปิดล็อกแล้วก็ง้างออกมาหน่อย เราก็มาเอาตัวท่อใส่นะครับท่อดูดใส่เสียบเข้าไปด้านซ้ายให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ด้านขวาก็มา แค่นี้นะครับท่านผู้ชมแค่นี้ นะครับแล้วเราก็มาใส่ตัวถุงด้านข้างแล้วก็เสียบ ปั๊บแค่นี้นะครับ อันนี้เราก็สะพายไว้ แล้วเราก็มาพลิกจับด้านนี้ เวลาเราจะดูดเช่นเดิมเราก็มาเปิดสวิตช์อยู่ที่มือ นะ มันก็จะเงียบๆเอาไว้ดูดฝุ่นนะถุงไว้ดูดฝุ่นดูดใบไม้ดูดขนแมวในบ้านเรือนเราตู้เสื้อผ้าเรานะดูดบ้านเรือนอย่าง ร้านผมเป็นร้านขายเครื่องเงี้ยบางทีฝุ่นมันเยอะเงี้ยผมก็เอานี้ดูดได้เลย นะครับดูดได้เลยใหญ่ๆอย่างเงี้ย ดูดได้เลยนะฮะ ดูด และถุงมันก็จะโป่งแล้วขนาดนี้ลมมันก็จะเข้า นะ แล้วขนาดนี้นะ แล้วเวลาเราจะปิดเราก็เบาก่อน ดูดในบ้านได้ดูดรถได้เอาไปเป่า ลมคือมันจะสารพัดประโยชน์ดีนะครับผมมองว่าที่สำคัญที่สุดคือมันไม่เหม็นนะครับไม่เหม็นฟันนะเป็นแบตเตอรี่สำหรับลูกค้าผมใครที่มีเครื่องตัดหญ้าอยู่แล้วที่เป็นใช้ Greenworks แบตเตอรี่หรือใครที่มีเลื่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยซื้อเฉพาะตัวนี้ได้หรือใครจะซื้อทั้งชุดนี้ก็ได้ทั้งชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,300 บาท วันนี้ผมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งรุ่นสำหรับผมถือว่าดีเป็นสินค้าที่มาตรฐาน เหมาะกับใช้ในบ้านในเรือนนะครับ เหมาะใช้ในบ้าน เหมาะใช้ในที่ที่ฝุ่นเยอะๆ เป่าลมที่ไม่ต้องการเสียงดังนะครับ ตามวัดตามโรงเรียนตามโรงแรมหรือสถานที่อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องการเสียงดัง เครื่องตัวนี้ work มาก วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ ที่ติดตามรับชมผมหนุ่ม 168 เทวกุล รีวิวขาดตกบกพร่องยังไงขอกราบขอโทษขออภัยท่านลูกค้าด้วย วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ